จากการที่ททท.จัดประกวดสารคดีสั้นทางโทรทัศน์ เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืน ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมปฏิบัติการสร้างหัวใจใหม่ ภายใต้แนวคิดและวิถีปฏิบัติ ห้า ประการ คือสำนึก สร้างสรรค์ ด้วยกัน เข้าใจ และด้วยหัวใจ โดยมีกลุ่มนิสิตนักศึกษาเยาวชนและประชาชนทั่วไป ส่งผลงานเข้าประกวดทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหก ทีม และผ่านเกณฑ์การคัดเลือกจำนวน สิบ ทีม ซึ่งเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดให้มีพิธีมอบรางวัลแด่ผู้ชนะการประกวดกิจกรรมดังกล่าว โดยมีผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีค่ะ
ถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับอีกก้าวหนึ่งนะครับในเรื่องของการที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับคนรุ่นใหม่ๆ ซึ่งเขาเป็นคนที่มีพลังนะครับที่จะช่วยกันสร้างหัวใจใหม่ให้มันกระจายออกไป เพื่อที่เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยจะได้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็มีคุณค่า
ไทยนะไปด้วยกันไทยก็ไทยด้วยกัน